ประชาไทนิวส์ออนไลน์ครับ
น้องสาวทำอะไรกันอยู่ครับ
กำลังทำเนื้อแดดเดียวค่ะ
อ๋อแล้วแล้วคนนี้ชื่ออะไรคนนี้
และมีมค่ะ
แล้วคนนั้นล่ะ
ลอยมี่ค่ะ
อ่าวิธีเล่าวิธีการทำก่อนว่าไปวัตถุดิบเนี่ยเราไปเอามาจากไหน
เอ่อ มีที่ส่งค่ะไปเอาจากโรงเชือดเองค่ะ
อ๋อเราเราสั่งเนื้อมาจากโรงเชือด
ใช่ค่ะ
ให้เขามาส่งเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วแล้วพอมาถึงแล้วทำไงต่อ
เราก็แล่ให้มันเป็นชิ้นเป็นแผ่นค่ะ แล้วก็
ก็ยังก็ยังไม่ดูว่าน้ำหนักเท่าไหร่แล้วกะกะเอาใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าพอแล้วเป็นชิ้นแล้วทำไงต่อ
แล่เป็นชิ้นแล้วก็ชั่งให้มันได้ปริมาณที่เราผสมไว้ค่ะ
ก็ส่วนส่วนผสมเนี่ยเราเปิดเผยได้ไหมหรือว่าเป็นความลับ
เป็นความลับค่ะ <laughs>
<laughs> แสดงว่าของเราต้องอร่อยแล้วพอพอแรกเป็นชิ้นแล้วก็ที่ว่าคือใส่ส่วนผสม
ใช่ค่ะ
อ่าหลังจากนั้นทำอะไรต่อ
หลังจากนั้นผสมเสร็จแล้วก็นำไปตากแดดค่ะ
อืมแล้วแล้ววันไหนไม่มีแดดทำไงอ่ะ
ไม่มีแดดเราก็ไม่ได้ทำค่ะ
เอองดเลยถือว่าเนื้อมาเราก็ต้องไปทำอะไรแช่เย็นไว้อะไรอ๋อโอ้โหงั้นอาศัยแดดอย่างเดียวเราไม่ได้ใส่เทคโนโลยีพวกเตาอบอะไรเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ แช่ไว้ค่ะ ใช่ค่ะ ตากแดดธรรมชาติค่ะ
อ่าก็แสดงว่าเรายังผลิตสินค้าแบบดั้งเดิมอยู่
ใช่ค่ะ
อ่า แล้วอ่าพอต่อจากที่ขั้นตอนตากแดดแล้วเอามาทำอะไรต่อ
เออแล้วก็เอามาแพ็คให้ลูกค้าค่ะ
อืมอ่ะอันนี้เรามีออเดอร์อยู่แล้วหรือว่า
ใช่ค่ะ มีออเดอร์อยู่แล้วค่ะ
เลอ
ใช่ค่ะ
อ่าเพราะฉะนั้นการทำแต่ละครั้งเราก็ต้องทำตามออเดอร์
ใช่ค่ะ แล้วก็มีขายตามตลาดนัดด้วยค่ะ
เพื่อ เอ่ออ๋อขายขายอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ตลาดนัดสิริภักดิ์พฤกษาสามค่ะ
พฤกษาสามอยู่ตำแหน่งไหน
ใช่ค่ะ อยู่หลังบัวทองสี่ค่ะ
ถนนเส้น
ถนนเส้น
บ้านกล้วยไทรน้อยไป
บ้านกล้วยไทรน้อยก็ได้ค่ะ แล้วก็เส้นวัดลาดประดุกก็ได้ค่ะเขาได้สองทางใช่ค่ะ
อ๋อมาเจอกันใช่ไหมมาเจอกันใช่ไหม
แล้วก็มีวัดพิกุลเงินอีกที่หนึ่งค่ะ
แล้ว วัดพิกุลเงินนู่นเลยนนทบุรีนู่นเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะบางใหญ่ค่ะ
อ๋อบางใหญ่เข้าเข้าตรง
ใช่ค่ะ ทางวัดคงคาค่ะ
เออเออเคยเห็นอยู่
จ้ะ
อ๋อตลาดตลาดนั้นเป็นวัดใช่ไหมในวัดหรือ
เป็นตลาดอยู่ในวัดค่ะ เป็นตลาดนัดเช้าค่ะ
อ๋อเออเออใช่แต่ว่าเขาไม่ได้เป็นถาวรใช่ไหม
ไม่ค่ะมีแค่วันเดียวหนึ่งอาทิตย์มีวันเดียวค่ะ
อ๋อ อ๋อ อ่าแล้วอ่าตอนนี้ขายอยู่กิโลละเท่าไหร่
ตอนนี้มีมีสามราคาค่ะ มีโลละสองร้อยหกสิบ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็สองร้อยยี่สิบค่ะ
อ้าวมันต่างกันตรงไหนเนี่ย
สองร้อยหกสิบจะเป็นเนื้อที่เปื่อยนุ่มดีที่สุดเลยค่ะ
อืม
เปื่อยนุ่ม แล้วก็สองร้อยห้าสิบก็เป็นรองลงมาค่ะ
อ๋อ อืมจะเหนียวขึ้นมานิดนึง
ไม่ไม่ได้เหนียวมากค่ะ แล้วแต่คุณภาพตามราคาเลยค่ะ
เออเอออ่าพอชั่งได้น้ำหนักแล้วเราเรา packing ยังไง
เอ่อส่วนมากจะแพ็คใส่ถุงไปให้ลูกค้าค่ะ เป็นลูกค้าสั่งตามบ้าน
ถุงถุงหิ้วธรรมดานี่นะไม่ไม่ได้เป็นสูญญากาศไม่ได้เป็นอะไรก็ยังดั้งเดิมอยู่เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า รสชาติอร่อยใช่ไหม
อร่อยแน่นอนค่ะ
เออ อร่อยแน่นอนนะ เอาวิธีมีมีส่งทาง Messenger อะไรบ้างไหม
มีส่งทางขนส่งอินเตอร์ค่ะแช่ห้องเย็น
อืมเออเออ
รับประกันสินค้าค่ะ
เออเอาเอางั้นเราบอกช่องทางเราหน่อยมีเพจมีอะไรไหม
มี Facebook ของพ่อค่ะ
เออเออแนะนำมาเลยอ่า
ค่ะ
ติดต่อยังไงเพจเพจ
Facebook ฮากิมเลาะละเมาะค่ะ เบอร์โทร ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า สาม สาม ค่ะ
สามารถโทรสั่งได้หรือก็เข้าเข้าไปในเพจไป
โทรสั่งจองได้ค่ะ เข้าไปใน Facebook สั่งได้เลยค่ะ
เอ่อ เอ่อคุยกันทางแชทเรียบร้อยติดต่ออะไรได้หมดเลยเนาะ
ได้ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับโอเคเลยเสียดายไม่ได้มาดูตอนหั่นตอนอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาอีกวันทำทำอีกทีวันไหน
เอ่อส่วนมากอาทิตย์หนึ่งจะทำสองครั้งค่ะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับใครนะชื่ออะไรนะ
พ่อค่ะฮากิมแล้วละเมาะค่ะ
คุณฮากิมเลาะลาเมาะเนาะจะคุยกับคุณฮากิมเพจก็คอยเปิดไว้นะเผื่อลูกค้าติดตามมานะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
เชิญชวนว่าถ้าจะซื้อสินค้าตัวนี้ต้องทำยังไงบ้าง
เอ่อทักเฟซของพ่อได้เลยนะคะฮากิมละละเมาะค่ะ หรือติดต่อเบอร์โทรได้
แม่ด้วย
ศูนย์ แปด ศูนย์ เก้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า สาม สาม ค่ะ
อ่าแล้วถ้าอยากมาซื้อถึงที่เลยทำไงมาไง
เอ่ออยู่ถนนเส้นบ้านกล้วยไทรน้อยค่ะ ซอยพัฒนาฝั่งใต้ค่ะ
ก็มาไม่ถูกก็เบอร์โทรศัพท์นั้นก็
ใช่ค่ะ
โอเคเดี๋ยว
ของส่วนสันในของวัวค่ะ โลละสองร้อยหกสิบบาทค่ะ
อืม
เปื่อยนุ่มแน่นอนค่ะ
เป็นเป็นเกรด
เป็นเกรดเป็นเกรด A เลยค่ะ
เกรดเอนะโอเค
เป็นเนื้อเกรด A เลยค่ะ ค่ะ
อ่าดูอีกแบบนึง
ส่วนรองมาจะเป็นเนื้อใบบัวค่ะ เนื้อใบบัวจะเป็นเกรด B รองลงมาค่ะราคา
เป็นเนื้อส่วนไหนเนื้อส่วน
อ่าเป็นเนื้อขาหน้าค่ะเป็นเนื้อส่วนขาหน้าใช่ค่ะ
เนื้อส่วนขาหน้าเป็นเป็นเกรด B
ใช่ค่ะเป็นเนื้อเกรด
โอเค
B ค่ะ
โลเท่าไหร่นะ
อันนี้สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
สองร้อยห้าสิบโอเคอ่าต่อไป
ส่วนเป็นเศษแบบนี้นะคะ เศษแบบนี้จะเป็นเอ่อตัดชิ้นส่วนมาจากที่มันแล่เป็นแผ่นไม่ได้ค่ะ
เอ่อแต่ว่าก็อาจจะอยู่ในเกรด
ใช่ค่ะ
A เกรด B นี่เลยนะแต่ก็คือเดี๋ยวนะส่วนนี้มันจะเป็นชิ้นส่วนที่มาจากเกรด
ใช่ค่ะ
A และเกรด B รวมกัน
ใช่ค่ะ ที่ทำเป็นแผ่นอันนี้สองร้อยยี่สิบบาทค่ะ
ราคาเท่าไหร่ครับ อ๋อก็จะเป็นราคาลดลงไปอีกแต่อาจจะได้คุณภาพเดียวกับ A B อะไร
ใช่ค่ะ
เพียงแต่ว่าชิ้นมันไม่ใหญ่
เป็นเศษเป็น
ชิ้นมันไม่ใหญ่เท่านั้นเอง
ใช่ค่ะ
นุ่ม
เขามีความรู้ว่างั้นเถอะ
เรามีความรู้เพราะว่าเคยเคยเชือดกับเองมาหลายที
อ๋อ อ๋อ
ตอนตอนก่อนขายเนื้อสด
มีเศษด้วยนะถุงเศษใส่ถุง
คือคือที่พูดอย่างนี้ก็หมายความว่าเวลาเราเชือดเนื้อเองเนี่ยเวลามีดเราลงเนื้อเนี่ยเรารู้ว่าเนื้อไหน
แก้วถุงอยู่นู่นนะ เอาเดี๋ยว
ใช่ครับ
คุณภาพยังไงเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
จากจากคมมีดอะว่าถ้าเหนียวก็อาจจะเยอะกันนิดนึงอะไรเงี้ยนะ
แล้วก็ วัวเนี่ยถึงบางทีเนื้อจะเป็นเนื้อส่วนเดียวกัน แต่ความเปื่อยไม่เหมือนกัน
อันนี้
อืม
เพราะว่าเนื้อที่เอามาใช้ทำเนื้อแดดเดียวแบบเนี้ย จะเป็นวัวขุนที่เขาขุนได้อายุเดือนของเขา
อืม เป็นเนื้อสัตว์
ไม่ใช่ว่า
อ๋อไม่ได้ว่าไปซื้อมาแล้วก็มาเชือดไม่มั่วอะไร
ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่าไปจับวัวที่ไหนมาเชือดแล้วก็เอาเนื้อส่วนนี้มาไม่ใช่ครับ
ไม่ไม่มีมั่ว อ๋อ อ๋ออ๋อนี่เป็นความรู้ที่ผมเพิ่งได้รู้เนี่ย
ใช่ครับ
ก็แสดงว่า ของลังเนี่ยรับประกันได้เลยว่า มาตรฐานสินค้าเหมือนเดิม
ใช่ครับ ใช่
เหมือนชิ้น โลที่แล้วกับโลนี้
ใช่ครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วซื้อเนื้อตัวนี้ไปอาทิตย์หน้าไปซื้อใหม่
แต่น้อยมันก็สเปคเดียวกันเพราะว่าอายุวัวมันเท่ากัน
สเปคเดียวกันครับ ใช่ครับ
โอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ชื่อฮากีมลอละเมาะครับ
เอ่อถ้าถ้าจะติดตามเนื้อของฮากีมเลาะลามอเนี่ยไปที่เพจ
Facebook ฮากีมเลาะละเมาะเลยครับ มีสอง เพจ
มีสองเพจนะ
ใช่ครับ
แล้ว สามารถติดต่อฮากิมได้ตลอดเลยไหมหรือว่า
ตลอดยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับ
อยู่บน
แล้วแล้วเวลาไปขายเนี่ยฮากิมไปขายเองเลยหรือเปล่าหรือว่า
ไปขายเองด้วยครับ แล้วก็
อ๋อแล้วแล้วลูกๆไปไหม
ครับกำลังจะเปิดตลาดอีกหนึ่งที่ของลูกสาว
อืม เพราะฉะนั้น จำหน้าฮากิมไว้ดูใน Facebook อาจจะไม่ตรงปกเท่าไหร่แต่ถ้าเจอที่ตามร้านตลาดนัดก็มีที่อ่าวัดที่กุล
วัดพิกุลเงิน
วัดพิกุลเงินตลาดเช้าวันศุกร์แล้วก็
เงิน
ตลาดศรีพัฒน์พฤกษาสาม วันเสาร์วันอาทิตย์ครับ
คือถ้าสนใจ แล้วมาซื้อเองไม่ได้ก็ซื้อ ผ่านทางแชท Facebook ก็ได้นะเบอร์โทรศัพท์ก็ได้สามารถแล้วก็มี
ได้ครับ
Messenger อย่างที่ลูกสาวบอกว่ามี Messenger ส่งให้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
โอเคอย่างนี้ทันสมัยทำให้เราขายสินค้าได้แล้วก็ลูกค้าถ้าอยากกินก็ได้กินเลยเนาะโอเค
ใช่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณฮากิมมากครับ
ครับผม
ค่ะขอบ
แล้วติดตามใน Facebook นะครับ
ค่
ครับผม
ขอบคุณมากครับสวัสดี
ะ ค่
ครับ สวัสดี
ครับ
ะ
ครับ